เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณอ้อม เรื่องที่คุณอ้อมเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องในตอนที่เขาเริ่มงานใหม่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวที่คุณอ้อมเจอครับมันเป็นเรื่องที่ภาพมันยังติดตาเขาอยู่จนถึงทุกวันนี้ และมันก็ไม่ใช่เพียงแค่คุณอ้อมคนเดียวเพราะว่าพี่ๆที่ทำงานแล้วก็เพื่อนที่ทำงานมาก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาต่างคนต่างเจอเรื่องราวนี้มาแล้วทั้งนั้น คุณอ้อมเขาเป็นพยาบาลใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลของจังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน ในช่วงแรกที่คุณอ้อมเริ่มงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ตัวเขาเองได้ทำงานในวอร์ดที่มีพยาบาลค่อนข้างที่จะเยอะคือเป็นวอร์ดที่มีผู้ป่วยเยอะอยู่แล้วครับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเยอะตามจำนวนผู้ป่วยเหมือนกับว่าทางหัวหน้าเนี่ยเขาตั้งใจจะให้คุณอ้อมอยู่กับพวกพี่ๆพยาบาลที่ทำงานมาก่อนหน้าตัวเองจะได้ฝึกงานแล้วก็ฝึกระบบการทำงานในองค์กรไปด้วยอะไรในตัวทำนองนั้น แต่หลังจากนั้นไม่นานด้วยความที่คุณอ้อมเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ active ครับแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยจะทำงานแบบจริงจังมากๆเวลาหัวหน้าเรียกใช้งานอะไรคุณอ้อมก็มักจะทำสำเร็จตามที่หัวหน้าสั่งเสมอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานพอคุณอ้อมทำงานไปได้ระยะหนึ่งหัวหน้าก็สั่งให้คุณอ้อมย้ายไปทำงานในชั้น6ซึ่งชั้นนั้นเนี่ยเป็นชั้นที่มีผู้ป่วยน้อยลงกว่าเดิมแต่ว่าเรื่องเยอะกว่าเดิม ที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าชั้นนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องผู้ป่วยแบบ VVIP คือคนไข้แต่ละคนที่พักที่ชั้นนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีฐานะพอสมควรครับในจุดนั้นนั่นแหละครับที่คุณอ้อมบอกว่ามันเรื่องเยอะกว่าเดิมพี่ๆในที่ทำงานของคุณอ้อมแต่ละคนก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะทำงานบนชั้นนี้เท่าไหร่นัก มันอาจจะเป็นเพราะว่าการดูแลผู้ป่วยในชั้นนี้เนี่ยมันทำได้ยากกว่าชั้นอื่นๆแต่จริงๆแล้วคุณอ้อมก็มารู้ภายหลังอีกทีหนึ่งครับ ว่านอกเหนือจากความเรื่องเยอะของผู้ป่วยแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องแปลกๆของห้องผู้ป่วยบางห้องในชั้นนั้น ในตอนที่คุณอ้อมย้ายมาทำงานที่ชั้นนี้ใหม่ๆตัวคุณอ้อมเองก็แทบจะไม่มีเพื่อนคุยเลยเพราะว่าที่ชั้นนี้เนี่ยมีพยาบาลประจำการน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและพี่ๆพยาบาลที่ประจำอยู่ที่ชั้นนี้เนี่ยทุกคนก็จะเป็นพยาบาลรุ่นคุณแม่หมดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องความห่างระหว่างวัยด้วยมั้งครับมันเลยทำให้คุณอ้อมคุยกับพี่ๆเขาไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะในหมู่พี่ๆพยาบาลในชั้นนี้ที่คุณอ้อมทำงานมันก็ยังมีอยู่คนหนึ่งครับซึ่งคนนั้นเนี่ยเขาชื่อว่าพี่หญิง พี่หญิงเนี่ยเป็นคนที่พอจะคุยรู้เรื่องสุดแล้วและพี่เขาก็เป็นคนที่อายุใกล้กับคุณอ้อมที่สุดเลยแต่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือเกือบๆ10 ปี และคุณอ้อมเองก็ได้พี่หญิงเนี่ยแหละครับเป็นคนสอนงานในตอนขึ้นมาทำงานบนชั้นนี้ใหม่ๆ และพี่หญิงเนี่ยแหละครับก็คือคนที่เตือนคุณอ้อมคนแรกเตือนด้วยคำพูดเชิงรุกในคำว่า ทำงานที่ชั้นนี้เนี่ยต้องตั้งสติดีๆนะ ในตอนที่คุณอ้อมได้ยินครั้งแรกนี่มันก็ไม่ได้แปลกใจอะไรครับแต่พอมาคิดดูดีๆแล้วมันเป็นคำเตือนที่ดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ และเรื่องราวแปลกๆที่คุณอ้อมว่าเนี่ยมันก็เริ่มต้นหลังจากที่คุณอ้อมเริ่มงานบนชั้น6ได้ประมาณ2สัปดาห์ ก่อนหน้านั้นตัวคุณอ้อมเองก็ได้ยินเรื่องมาจากรุ่นพี่แผนกอื่นที่เคยทำงานที่ชั้นนี้มาก่อนหลายคนเลยต่างคนเขาก็ต่างเจอเรื่องราวที่หาคำตอบไม่ได้ด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งในตอนแรกเนี่ยตัวคุณอ้อมเองก็รู้สึกเฉยๆและก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งตัวเองมาเจอเรื่องราวแปลกๆด้วยตัวเองในเวรดึกของคืนคืนหนึ่ง ในคืนนั้นจำได้ดีครับว่าหลังจากที่ตัวคุณอ้อมไปวัดความดันของผู้ป่วยตามเวลาจนครบทุกห้องแล้วตัวเองก็ตั้งใจจะเดินกลับมาที่เคาน์เตอร์ แต่ในระหว่างที่กำลังจะเดินกลับคุณอ้อมดันได้ยินเสียงเตียงผู้ป่วยเตียงหนึ่งมันถูกปรับไฟฟ้าดังลอดออกมาจากประตูห้องของห้องผู้ป่วยห้องหนึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยการปรับไฟฟ้าของเตียงมันจะไม่ได้ดังมากแต่เสียงที่คุณอ้อมได้ยินมันเหมือนกับว่าเป็นเสียงเตียงที่มันขัดขัดคือมันมีเสียงของการกระตุกกระตุกเหมือนมันมีอะไรไปขัดที่เฟืองหมุนของเตียงมันเลยทำให้เตียงเกิดเสียงดังพอตัวเองได้ยินแบบนั้นแล้วคุณอ้อมจึงเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูตั้งใจจะเปิดประตูเข้าไปดูความเรียบร้อยให้ผู้ป่วยแต่ทันใดนั้นที่ตัวเองกำลังจะบิดลูกบิดคุณอ้อมดันฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ห้องนี้มันไม่มีผู้ป่วยแอดมิดนี่ พอคิดได้แบบนั้นแล้วตัวเองจึงปล่อยมือออกแล้วก็ค่อยๆเดินถอยหลังกลับไป ในตอนนั้นคุณอ้อมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าถ้าหากเปิดประตูเข้าไปแล้วตัวเองจะเจอกับอะไร และนี่มันก็คือครั้งแรกที่คุณอ้อมเจอเรื่องราวแปลกๆแต่หลังจากนั้นมามันก็เหมือนกับว่ายิ่งตัวเองทำงานที่นี่นานแค่ไหนเรื่องที่มันหาคำตอบไม่ได้เกี่ยวกับวอร์ดชั้น6นี้มันก็จะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ มันมีอยู่คืนหนึ่งครับมันเป็นคืนที่คุณอ้อมเข้าเวรดึกเหมือนในทุกๆวันจำได้ดีว่าวันนั้นเนี่ยคุณอ้อมอยู่เวรกับพี่หญิงซึ่งก็แน่นอนครับเวลาว่างในช่วงกลางคืนเวลาไม่มีอะไรทำ ส่วนมากเราก็จะเคลียร์งานเก่าเคลียร์งานค้างแต่ถ้าหากว่ามันไม่เหลืองานอะไรให้ทำจริงๆคุณอ้อมก็จะเอนหลับบ้างฟุบหลับบ้าง พอถึงเวลาวัดความดันหรือว่าวัดไข้ของผู้ป่วยนาฬิกาที่ตั้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะปลุกเอง แต่ในกลางดึกของคืนวันนั้นเสียงที่มันปลุกให้คุณอ้อมตื่นขึ้นกลางดึกมันไม่ใช่เสียงของนาฬิกาปลุกเนี่ยสิ มันเป็นเสียงเรียกจากปุ่มฉุกเฉินที่หัวเตียงของผู้ป่วยห้องหนึ่งตัวเองที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ตอนนั้นก็ตื่นขึ้นด้วยความงัวเงียพอคุณอ้อมได้ยินเสียงปุ่มฉุกเฉินตัวเองก็รีบกดรับแล้วก็ตอบกลับโดยสัญชาตญาณในตอนนั้นคุณอ้อมร้องเรียกผู้ป่วยที่ต้นสายอยู่หลายครั้ง แต่เสียงที่ได้ยินผ่านลำโพงกลับมามันกลับเป็นเสียงคลื่นแทรกคือเหมือนกับฟังวิทยุในวันที่ฝนตกสัญญาณมันขาดขาดหายหายฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง จนท้ายที่สุดเสียงผู้ป่วยคนนั้นมันก็ดังออกมาจากลำโพงอย่างชัดเจนก่อนที่สายจะตัดไป ยังไม่อยากตาย ตัวเองพอได้ยินแบบนั้นแล้วก็ตื่นตัวขึ้นในทันที คำพูดของคนไข้คนนั้นเนี่ยมันทำให้คุณอ้อมรู้สึกว่าคนไข้กำลังวิกฤตคุณอ้อมจึงรีบมองเลขห้องในโทรศัพท์แล้วก็เปิดประตูเคาน์เตอร์ตั้งใจจะรีบมุ่งตรงไปยังห้องผู้ป่วยห้องนั้นทันทีแต่พอตัวเองเปิดประตูเคาน์เตอร์ออกไปปรากฏว่าคุณอ้อมเจอพี่หญิงเดินสวนเข้ามาพอดีพี่เขาคงเห็นสีหน้าที่แตกตื่นของคุณอ้อมละมั้งพี่หญิงเขาก็เลยถามกลับมาว่า มีอะไรจะรีบไปไหน คุณอ้อมจึงตอบพี่เขากลับไปด้วยน้ำเสียงที่ตกใจครับว่าผู้ป่วยห้อง618กดปุ่มฉุกเฉินมาผู้ป่วยน่าจะกำลังแย่แล้ว พอตัวเองพูดแบบนั้นไปพี่หญิงก็จับมือคุณอ้อมแล้วก็ดึงรั้งเอาไว้ ถามคุณอ้อมกลับมาว่าเมื่อกี้นอนหลับใช่ไหมพี่เขาบอกว่าให้ตั้งสติดีๆก่อน วันนี้ห้อง6018ไม่มีคนไข้ พอตัวเองได้ยินแบบนั้นครับมันเหมือนกับว่าได้สติกลับมาอีกครั้งรีบเดินกลับเข้าเคาน์เตอร์ไปเปิดสมุดบันทึกการเยี่ยม จริงด้วย6018ไม่มีคนไข้ คุณอ้อมหันหน้ามามองพี่หญิงแล้วก็ยืนยันกับพี่เขาไปว่าเมื่อกี้เนี่ยปุ่มฉุกเฉินมันถูกกดขึ้นมาจากห้อง6018จริงๆ ตัวเองได้ยินแล้วก็ได้ยินเสียงคนไข้พูดด้วยซึ่งพี่หญิงเขาก็ไม่ได้แย้งอะไรนะครับบอกให้คุณอ้อมใจเย็นๆพร้อมกับเตือนคุณอ้อมเป็นรอบที่2ว่า พี่บอกแล้วไงทำงานที่ชั้นนี้ต้องตั้งสติให้ดีๆและหลังจากที่พี่เขาพูดจบพี่เขาก็ให้คุณอ้อมเดินออกไปรับลมหรือไม่ก็ไปหาอะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อซะหน่อยจะได้รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ในวันนั้นครับคุณอ้อมคาใจมากๆถึงตัวเองจะนอนหลับแต่ตัวเองคิดว่าไม่ได้ฝันและก็ไม่ได้ละเมออย่างแน่นอนคุณอ้อมกดปุ่มรับสายฉุกเฉินและก็ได้ยินเสียงคนไข้พูดกลับมาจริงๆแต่ถึงจะคาใจแบบนั้นตัวเองก็ไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้ ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ จนกระทั่งวันหนึ่งวันที่คุณอ้อมคิดว่าตัวเองเจอเรื่องหนักที่สุดเกี่ยวกับการทำงานบนชั้นนี้มันก็เกิดขึ้น ในช่วงค่ำของวันหนึ่งครับในตอนที่เดินมาถึงวอร์ดเพื่อจะเริ่มงานในวันใหม่ หลังจากที่ตัวเองเปลี่ยนเวรกับพี่ๆเวรบ่ายแล้วคุณอ้อมเองก็ได้รับสายจากคนไข้ห้องหนึ่งว่าน้ำเกลือของคนไข้หมดคุณอ้อมจึงรีบวางกระเป๋าและก็เข็นรถเข็นมุ่งตรงไปเปลี่ยนถุงน้ำเกลือให้กับคนไข้ในห้องนั้นทันที แต่หลังจากที่ตัวเองเปลี่ยนถุงน้ำเกลือให้คนไข้ห้องนั้นเสร็จแล้วระหว่างที่คุณอ้อมกำลังเข็นรถเข็นกลับมาที่เคาน์เตอร์อยู่ๆตัวเองก็ได้ยินเสียงของตกลงมาเสียงดังเสียงมันดังออกมาจากห้องคนไข้ห้องหนึ่งซึ่งไอเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงที่ดังมากๆเหมือนกับว่าของหนักๆตกลงพื้น ในตอนนั้นตัวเองคิดอยู่ในหัวแค่อย่างเดียวก็คือถ้าหากคนไข้เคลื่อนไหวตัวไม่สะดวกจนพลัดตกจากเตียงมานี่เป็นเรื่องใหญ่แน่ และเนื่องจากวันนั้นพอคุณอ้อมถึงวอร์ดคุณอ้อมเองก็เข็นรถเข็นมาเปลี่ยนถุงน้ำเกลือให้คนไข้เลยคือเริ่มงานในทันทีครับคุณอ้อมจึงไม่ได้เช็คสมุดเยี่ยมไม่ได้ดูอะไรเลยว่าวันนั้นมีผู้ป่วยแอดมิดอยู่ห้องไหนบ้าง ห้องไหนมีคนหรือห้องไหนไม่มีคน คุณอ้อมในตอนนั้นไม่สามารถรู้ได้เลยครับมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณอ้อมตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปดูที่มาของเสียงนั้นในทันทีด้วยความที่ห้องผู้ป่วยในชั้นนี้มันเป็นห้องแบบ VVIP ครับคือห้องมันใหญ่มากหากเทียบกับห้องผู้ป่วยทั่วไปพอคุณอ้อมเปิดประตูเข้าไปแล้วมันจึงไม่สามารถมองเห็นเตียงผู้ป่วยได้เลยในทันทีมันจำเป็นจะต้องเดินผ่านตู้เสื้อผ้าผ่านห้องน้ำแล้วก็หันขวามือไปจึงจะเจอเตียงผู้ป่วย ในตอนที่คุณอ้อมเปิดประตูเข้ามาในห้องนี้เนี่ยมันมีแต่ความมืดมิดเพราะว่ามันไม่ได้เปิดไฟทาง แต่ถึงจะไม่ได้เปิดไฟทางเพราะว่าคุณอ้อมในตอนนั้นเห็นแสงสว่างมันรอดออกมาจากทางเตียงคนไข้ พอเห็นแบบนั้นแล้วคุณอ้อมจึงก้าวขาเดินเข้าไปก้าวขาไปพร้อมกับเรียกหาคนไข้ถามคนไข้ไปว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่มันก็ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับ และทันใดนั้นที่คุณอ้อมเดินเข้าไปในห้องจนถึงตำแหน่งของเตียงคนไข้ ภาพตรงหน้ามันกลับทำให้คุณอ้อมต้องยืนนิ่ง ภาพด้านหน้าที่คุณอ้อมเห็นในตอนนี้ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งหันหลังอยู่บนเตียงผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาใส่ชุดผู้ป่วยของทางโรงพยาบาลโดยที่มือขวาของเขากำลังกดปุ่มฉุกเฉินที่หัวเตียงรัวๆกดนี่คือกดแบบย้ำๆย้ำๆ ส่วนมือซ้ายของเขาคุณอ้อมเห็นว่าเขากำลังกำหมัดแล้วก็ทุบหน้าอกตัวเอง และทุบเนี่ยคือทุบแบบแรงมากๆด้วยทุบอกไปกดปุ่มฉุกเฉินไปภาพที่เห็นตอนนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากในตอนนั้นตัวเองรู้ได้ในทันทีว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนอย่างแน่นอน คุณอ้อมในตอนนั้นจึงค่อยๆตั้งสติค่อยๆก้าวเท้าถอยหลังออกจากจุดนั้นอย่างช้าๆจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยขาตัวเองสั่นมากๆกลัวจนเหงื่อออกชุ่มมือไปหมด ท้ายที่สุดแล้วพอเปิดประตูห้องแล้วก็กำลังจะก้าวขาออกจากห้องคุณอ้อมก็ดันมาได้ยินเสียงของผู้หญิงคนนั้นมากระซิบที่ข้างหูว่า ยังไม่อยากตาย เท่านั้นแหละครับคุณอ้อมรีบปิดประตูแล้วก็รีบวิ่งกลับมาที่เคาน์เตอร์รถเข็นอะไรที่เอามาด้วยตอนนั้นก็ปล่อยทิ้งเอาไว้กลางทางนั่นแหละ พอวิ่งเข้ามาถึงเคาน์เตอร์แล้วก็รีบยกมือไหว้พระพุทธรูปที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ใหญ่เลย พี่พยาบาลคู่เวรที่อยู่คู่กับคุณอ้อมเขาก็งงในสิ่งที่คุณอ้อมทำเขาถามกลับมาครับว่าเป็นอะไรไปทำอะไรมาทำไมถึงตัวสั่นแบบนั้น คุณอ้อมในตอนนั้นเนี่ยไม่พร้อมที่จะเล่าจริงๆได้แต่บอกพี่เขากลับไปว่ารู้สึกไม่ค่อยดีไม่รู้ว่าจะเป็นไข้หรือเปล่า และมันก็สมพรปากจริงๆหลังจากคืนนั้นวันรุ่งขึ้นคุณอ้อมก็ไข้กินเลยแถมเป็นไข้แบบไม่มีสาเหตุด้วยตัวร้อนทั้งวันเลยทีเดียว พอเวลามันผ่านไปครับตัวคุณอ้อมเองก็เริ่มระวังตัวในการทำงานมากขึ้นหากเจออะไรไม่ชอบมาพากลในชั้นที่ตัวเองทำงานอยู่ก็จะไม่บุ่มบ่ามเข้าไปอีกพยายามตั้งสติก่อนทำงานทุกครั้ง จนท้ายที่สุดคุณอ้อมเองก็ทำใจเกี่ยวกับเรื่องที่เจอในวันนั้นได้ และพอทำใจได้คุณอ้อมก็มาเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนคนสนิทฟังเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็คือพี่หญิง ในตอนที่พี่หญิงฟังเรื่องที่คุณอ้อมเล่าให้ฟังพี่เขาก็หัวเราะเฉยเลยคุณอ้อมจึงถามกลับไปครับว่าพี่ไม่เชื่อหรอพี่หญิงเขาบอกครับว่าเขาเชื่อแล้วก็เชื่อ 100% เลยด้วยเพราะว่าพี่เคยเจอมาก่อนหน้าอ้อมแล้ว ตัวเองในตอนนั้นก็เลยถามพี่หญิงกลับไปครับว่าพี่รู้แต่ทำไมไม่เห็นพี่เล่าอะไรให้ฟังบ้างพี่หญิงเขาก็เลยบอกว่าพี่เองเคยเล่าให้พยาบาลคนก่อนหน้าฟังแล้วคนหนึ่งซึ่งพอพูดไปแล้วเขาก็ไม่เชื่อต้องปล่อยให้เขาเจอด้วยตัวเองเขาถึงจะรู้พี่หญิงเขาก็ได้แต่เตือนคุณอ้อมว่าเวลาทำงานที่ชั้นนี้เนี่ยต้องตั้งสติดีๆและที่ต้องเตือนแบบแบ่งรับแบ่งสู้นั้นก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องราวของห้องห้องนั้นพยาบาลจะเจอแต่คนไข้ส่วนใหญ่ที่นอนห้องนั้นดันไม่เจอเฉยเลยแปลกดีเหมือนกันเหมือนกับว่าผีในห้องนั้นเนี่ยเขาตั้งใจจะหลอกแต่พยาบาลหรือไม่ก็ต้องการที่จะสื่อสารเฉพาะกับพยาบาลที่ทำงานที่ชั้นนี้เท่านั้นละมั้ง พี่หญิงเขาเล่าให้ฟังว่าเรื่องที่พี่เขาเจอเนี่ยมันไม่ได้หนักเหมือนที่คุณอ้อมเจอเพราะว่าในตอนที่พี่หญิงเจอพี่หญิงเขาเจอตอนที่เขาเข้าไปเอาของที่ห้องห้องนั้นห้องคนไข้เลขที่6018นั่นแหละในตอนที่พี่หญิงกำลังหาของอยู่ในห้องนั้นอยู่ๆก๊อกน้ำในห้องน้ำมันก็เปิดน้ำเองเฉยเลยแล้วเปิดน้ำเนี่ยมันไม่ได้เปิดแบบหยดๆเหมือนในหนังนะก๊อกน้ำเนี่ยมันเปิดแบบสุดแรงและพอพี่หญิงเข้าไปปิดก๊อกน้ำอยู่ๆก๊อกน้ำมันก็ดีดงัดขึ้นและก็เปิดน้ำเองต่อหน้าต่อตาพี่หญิงเลยด้วย โชคดีหน่อยที่พี่หญิงเป็นคนจิตแข็งและก็ไม่ค่อยกลัวเรื่องอะไรพวกนี้ คิดปลอบใจตัวเองว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าแรงดันลมในท่อมันดันก๊อกน้ำให้เปิดเองก็แค่นั้นแต่ลึกๆในใจแล้วพี่เขารู้ครับว่าไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นผีผู้หญิงในห้องน้ำที่เขากำลังจะตั้งใจสื่อสารอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆสื่อสารแบบเปิดก๊อกน้ำใส่หน้าแบบนี้ใครมันจะไปรู้เรื่องล่ะ และพี่หญิงเขายังบอกอีกนะครับว่าเขาเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคนไข้ในห้อง6018เมื่อนานมาแล้วนานตั้งแต่ตอนที่พี่เขาเพิ่งทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ใหม่ๆเลยด้วยพยาบาลรุ่นพี่เขาเล่าให้ฟังปากต่อปากกันมาว่าในห้อง6018เคยมีคนไข้คลั่งจนกระทั่งเขาเสียชีวิตคาห้องเลยเห็นเขาว่ากันว่าคนไข้เนี่ยแอดมิดด้วยอาการหายใจไม่สะดวกแต่หลังจากที่ได้รับการรักษาไปแล้วคุณหมอก็วินิจฉัยว่าคนไข้มีโรคเกี่ยวกับปอดซึ่งอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน และพอคนไข้เขาได้ยินแบบนั้นตัวเขาเองก็คลั่งเลยแถมอาละวาดซะห้องพักห้องนั้นเละเทะไม่มีชิ้นดีเลยด้วยโรงพยาบาลเนี่ยถึงกับต้องเรียกญาติคนไข้มาคุยยกใหญ่เลยและหลังจากนั้นพอคนไข้รู้ตัวว่าตัวเองจะอยู่ได้อีกไม่นานตัวเขาเองก็พูดไม่รู้เรื่องอีกเลยพูดได้อยู่คำเดียวว่ายังไม่อยากตาย จนกระทั่งหลังจากนั้นเหมือนคนไข้เขาจะตรอมใจเสียชีวิตคาห้อง 6018 ห้องนั้นและการเสียชีวิตของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เสียจากอาการทางปอดที่คนไข้เป็น หมอเขาบอกว่าคนไข้เสียเพราะว่าหัวใจเขาหยุดเต้นเองคือเหมือนกับว่าหัวใจล้มเหลวเองเพราะว่าคนไข้เขาตรอมใจอะไรแบบนั้นละมั้ง ซึ่งหลังจากที่คุณอ้อมรู้ประวัติเรื่องราวของห้อง 6018 ตัวเองก็ยิ่งระมัดระวังในการทำงานเข้าไปใหญ่มีสติแทบจะตลอดเวลาทำงานเลยก็ว่าได้ แต่หลังจากนั้นหลังจากที่ตัวเองรู้เรื่องราวแบบนั้นแล้วแล้วก็ทำเป็นไม่ค่อยสนใจ มันก็เหมือนกับว่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะค่อยๆน้อยลงประมาณว่าหากเราไม่ให้ค่าไม่ให้ความสนใจอยู่ๆเรื่องราวแปลกๆมันก็จะหายไปเองอะไรทำนองนั้น และสุดท้ายนี้ตัวคุณอ้อมเองก็ไม่รู้หรอกครับว่าทำไมผีผู้หญิงคนนั้นถึงชอบมาหลอกพยาบาลที่ทำงานอยู่ในชั้นนี้ ตัวเขารู้เพียงแค่ว่าไม่ใช่เพียงแค่ผู้หญิงคนนั้นหรอกที่รักตัวกลัวตายคนไข้ทุกคนที่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็ต่างอยากหายกันทั้งนั้นแต่เคสของผู้หญิงคนนั้นมันคงเกินกว่าที่คุณหมอเขาจะช่วยได้จริงๆนั่นแหละ จริงๆหลายๆเหตุผลในเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่ในเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวแล้วผมอยากสรุปว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะตรงนี้คือที่วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเขาพยายามปรากฏตัวให้พยาบาลได้รู้หรือว่าพยาบาลได้รับทราบเนี่ยดวงวิญญาณดวงนั้นเขาอาจจะเข้าใจว่าพยาบาลสามารถช่วยเขาได้หรือเปล่าและภาพที่คุณอ้อมเห็นมันก็ฟ้องครับการกระทำของเขาในห้องห้องนั้นมันเป็นลักษณะของการขอความช่วยเหลือมือขวาของเขาพยายามกดปุ่มฉุกเฉินที่หัวเตียงส่วนมือซ้ายเขากำลังทุบหน้าอกตัวเองตรงนี้แหละครับคุณผู้ฟังมันเป็นสัญลักษณ์ว่าก่อนตายเนี่ยจิตสุดท้ายของเขากำลังเจ็บปวดเขากำลังแน่นหน้าอกหรือหายใจไม่ออกหรือเปล่าความหวังเดียวหรือว่าความช่วยเหลือเดียวที่เขาพอจะคิดได้ก็คือพยาบาลที่เคาน์เตอร์ภาพลักษณ์ที่เขาปรากฏตัวให้คุณอ้อมเห็นมันก็เลยกลายเป็นลักษณะแบบนั้นเป็นลักษณะการขอความช่วยเหลือในอารมณ์สุดท้ายก่อนที่เขาจะจากไปและณเวลาปัจจุบันนี้ตัวผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาได้จากไปแล้วเพราะว่าการกระทำย้ำๆแบบนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นการกระทำที่ตัวเขาเองยังรับไม่ได้รับไม่ได้ในที่นี้มันคล้ายกับคำว่ายังไม่รู้ตัวเหมือนกันนะเพราะว่าเขารับไม่ได้เขาจึงทำวนเวียนอยู่แบบนั้นและการทำวนเวียนอยู่แบบนั้นเนี่ยก็คือเขายังคิดไม่ได้หรือว่าเขายังไม่สามารถที่จะรับรู้ได้นั่นเองตรงนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับและก็อาจจะไม่มีเค้าโครงความจริงอยู่ในคำพูดผมเลยก็ได้ ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือที่พี่หญิงเขาบอกคุณอ้อมว่าปกติแล้วถ้าคนไข้เข้าไปนอนในห้องนั้นหรือว่าไปแอดมิดในห้องนั้นแล้วไม่เจอมันก็แน่นอนล่ะคือมันเชื่อมโยงกับเหตุผลแรกครับดวงจิตสุดท้ายของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือคุณพยาบาลคนไข้ที่เข้ามาป่วยด้วยกันหรือว่านอนเตียงเดียวกันเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะปรากฏตัวให้เห็นไปทำไมถึงปรากฏตัวให้เห็นไปคนไข้ที่นอนอยู่เตียงข้างๆก็ไม่สามารถช่วยเขาได้และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ ตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขารู้ตัวหรือยังคุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ